ข้อที่ 16 มาถึงข้อที่ 16 แล้วนะเหลืออีก 4 ข้อนะคะ เขาบอกว่านางออมสินเนี่ยมีรายได้จากการขายของในตลาดเนี่ยเดือนละ 15,000 บาท เขาบอกว่านางออมสินเนี่ยควรจะออมเงินเดือนละกี่บาท การหาก็คือออมสินควรออมเงิน เดือนละกี่บาทใช่ไหมคะ เมื่อกี้ครูบอกแล้วนะว่าการออมเงินเนี่ยเราจะออมอะไรคะ1ใน อะไรคะ1ใน3หรือ1ใน4สูตรก็คือ รายได้ใช่ไหมคะรายได้ต่อเดือนนะ ต่อเดือน หารด้วยอะไร หารด้วย4นะคะ เพราะฉะนั้นรายได้ต่อเดือนของเราในที่นี้นะคะในโจทย์นะคะเขาบอกว่ารายได้ต่อเดือนของเราเท่าไหร่คะ 15,000 บาทใส่ไปเลยนะ หารด้วยอะไรคะหารด้วย4เลยก็คือ1ใน4นั่นเองเพราะฉะนั้น เราหารเลยนะ นักเรียนอาจจะตั้งหารใน กระดาษของนักเรียนเองก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้ออะไรคะ ข้อนี้ก็จะตอบอยู่ 3,750 บาทนั่นเอง ฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควายนะคะถ้าเป็นการคำนวณมันจะตรงตัวเลยนะคะถ้านักเรียนหาเลขถูกหรือคำนวณถูกหารถูกนะคะ ก็จะตรงตัวเลยนะว่าข้อนี้ตอบข้อคอควายนะคะ